ธนาธรเสนอรัฐแก้ปัญหาโควิดให้ตรงจุด 4 มกราคม 64 เวลา 20 นาฬิกานายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจประธานคณะก้าวหน้าได้จัดรายการพิเศษผ่าน Facebook ส่วนตัวในหัวข้อประเทศไทย 2021 ข้อเสนอจัดการโควิดและวิกฤตเศรษฐกิจโดยใช้เวลาประมาณ 30 นาทีระบุว่าสถานการณ์ในขณะนี้มีความน่ากังวลเป็นอย่างมากถึงวันนี้ตัวเลขผู้ติดเชื้อรายวันสูงที่สุดเป็นประวัติการณ์ล่าสุดมากถึง 745 คนโอกาสนี้ตนขอให้กำลังใจครอบครัวผู้เสียชีวิตจากเชื้อไวรัสโควิดและขอให้กำลังใจผู้ป่วยญาติผู้ป่วยบุคลากรทางการแพทย์ที่กำลังทำหน้าที่เพื่อประชาชนคนไทยทั้งประเทศต่อสู้กับไวรัสอยู่ขณะนี้วิกฤตดังกล่าวทำให้ตนต้องมาพูดถึงข้อเสนอในการจัดการซึ่งจะเป็นปัจจัยที่สำคัญที่สุดว่าประเทศไทยจะเดินหน้าไปทางไหนและจะใช้ชีวิตอย่างไรในปี 2564 นี้ซึ่งในหลักการแล้วการออกมาตรการต่างๆของภาครัฐจำเป็นจะต้องยึดหลักการที่สำคัญ2หลักการนั่นคือ 1. ความได้สัดส่วน 2. การตั้งอยู่บนความเป็นธรรมและความเสมอภาคความได้สัดส่วนหมายความว่ามาตรการที่ออกมาจะต้องเหมาะสมกับสถานการณ์ไม่รุนแรงจนเกินเหตุหรือไม่อ่อนจนเกินเหตุเช่นถ้าเราขอให้ประชาชนหยุดงานเพื่อหลีกเลี่ยงการพบปะผู้คนและให้ค่าชดเชยเพียงวันละ100 บาทสิ่งนี้ไม่ได้สัดส่วนเพราะการเสียเวลาและโอกาสทางเศรษฐกิจต่อวันมีค่าสูงกว่านั้นส่วนเรื่องของความเสมอภาคเท่าเทียมหมายถึงการไม่เลือกปฏิบัติไม่ให้คุณหรือไม่ให้โทษกับกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเป็นการเฉพาะยกตัวอย่างถ้าบริเวณเดียวกันมีสถานที่2แห่งที่หนึ่งถูกสั่งปิดแต่อีกที่หนึ่งมีลักษณะการใช้พื้นที่แบบเดียวกันแต่ไม่ถูกสั่งปิดนี่คือความไม่เสมอภาคและไม่เป็นธรรมและข้อเสนอแนะก้าวต่อไปของประเทศไทยในปี 2564 ตนเห็นว่าโจทย์หลักๆมี 5 ข้อซึ่งมาจากชุดปัญหา 2 ชุดด้วยกันชุดปัญหาแรกคือชุดปัญหาที่เกิดก่อนที่จะมีการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด 3 ปัญหานั่นคือ 1. ความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจและความมั่นคงในชีวิต 2. ปัญหาขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศและ 3. ปัญหาเรื่องประชาธิปไตยปัญหาทั้ง 3 เรื่องนี้ไม่ได้หายไปแต่ถูกทำให้รุนแรงมากขึ้นจากการเข้ามาของโควิดส่วนชุดปัญหาอีกชุดหนึ่งประกอบด้วย2ส่วนคือ 1. การจัดการวัคซีนที่เป็นธรรมและ 2. การเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีที่ฉับพลัน 2 ปัญหานี้มาพร้อมกับโควิดซึ่งการจะพาประเทศไทยไปต่อในปี 2564 ได้นั้นจำเป็นจะต้องเข้าใจถึงโจทย์เดิมที่มีมาก่อนทั้ง 3 ข้อ และโจทย์ที่เกิดขึ้นหลังโควิด 2 ข้อ และมาตรการที่จะทำให้ประเทศไทยผ่านพ้นวิกฤตครั้งนี้ได้ ต้องประกอบด้วย 3 ส่วนด้วยกัน 1. มาตรการในระยะที่ต้องทำทันที 2. มาตรการระยะสั้นที่ต้องทำในปีนี้ และ 3. มาตรการระยะยาวที่ต้องเริ่มทำในปีนี้ แต่หวังผลได้ในอีก 2-3 ปีหน้า โดยชาวเน็ตให้ความสนใจและแชร์การจัดรายการนี้ไปเกือบ 3,000 ครั้ง และยังแสดงความเห็นคล้อยตามกับนายธนาธรด้วยณวัฒน์ ฟาดรมว.ยุติธรรม ผุดไอเดีย สร้างนักโทษให้เป็นหมอดู 5 มกราคม 64 นายณวัฒน์ อิสระไกรศีล พิธีกรและผู้อำนวยการกองประกวดมิสแกรนด์ไทยแลนด์ เคลื่อนไหวแสดงความเห็นผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัว โดยแชร์ภาพข่าวจากมติชนออนไลน์ พาดหัวรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม เล็งปั้นอาชีพหมอดูให้นักโทษ สร้างรายได้ สั่งเรือนจำเพิ่มวิชาโหราศาสตร์ โดยนายณวัฒน์ระบุข้อความว่า ท่านสมศักดิ์ครับ อยากให้นักโทษเป็นหมอดูจริงๆหรอครับ ไม่น่าเชื่อว่าท่านคิดได้ ท่านยังไม่รู้อีกหรอครับว่า หมอดูมันคือธุรกิจความเชื่อ ปราศจากเหตุผลที่พิสูจน์ได้ ดังที่เขาพูดกันว่า หมอดูกับหมอเดา หากินบนความทุกข์ของผู้คน และทำให้คนเสียเงินแบบไม่มีเหตุผลกันมากมาย อยากให้ท่านเอาเวลาว่างไปศึกษาเพิ่มเติม เกี่ยวกับวิธีการพิสูจน์สารเสพติดดีกว่าครับ จะได้เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติ และอย่าลืมแวะไปคุยกับคุณอเนก รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาบ้างนะครับ ท่านนั้นเขากำลังมีโครงการจะสร้างจรวดไปวิ่งเล่นรอบดวงจันทร์แล้ว ผู้นำแต่ละกระทรวงสุดโต่งสุดขั้วจริงๆครับ Amazing เมืองไทย สืบเนื่องจากวันที่ 4 มกราคม 64 นายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ได้เปิดเผยถึงข้อมูลว่ามีผู้ต้องขังส่วนหนึ่งประมาณ 35% อยากทำงานแต่ไม่มีงานอะไรให้ทำ ส่วนอีก 15% ไม่อยากทำงานและกลับไปทำผิดซ้ำอีก หากเราไม่มีอะไรทำให้เขาอยากทำงาน หรือประพฤติตนเป็นคนดี ก็ยากที่จะปรับเปลี่ยนเขา ตนได้เคยไปติดตามผู้ต้องขังที่เข้าเข้าออกออกเรือนจำ 8-9 ครั้ง เพราะเขาไม่รู้จะทำอะไร กลับไปติดคุกสบายกว่า อย่างน้อยก็มีข้าวกิน เราต้องพยายามทำอะไรที่เกิดประโยชน์ได้ ในส่วนของการสร้างอาชีพ อย่างการเลี้ยงไก่ชน คนอาจมองดูเหมือนเป็นการพนัน แต่ตนพยายามให้เขาเห็นในมุมที่เป็นประโยชน์ ผมพยายามส่งเสริมวิชาชีพให้ผู้ต้องขัง คนกลุ่มนี้จะได้มีโอกาส มีที่ยืนในสังคม เราต้องลดสถิติผู้กระทำผิดซ้ำให้ได้ เราผลักดันกันเต็มที่ ทั้งการเรียนการสอน การเลี้ยงสัตว์ ที่ไปทำอาชีพได้ รวมถึงการฝึกเพาะปลูก เช่นการปลูกทุเรียน ที่คนส่วนใหญ่ปลูกแล้วตาย เรามีเรือนจำหลายจังหวัด มีพื้นที่ต้องใช้ให้เกิดประโยชน์ หากปลูกแล้วมีผลผลิต แสดงว่าปลูกได้ ชาวบ้านก็จะได้ปลูกตาม เป็นการนำร่อง จากนี้ต้องฝากราชทัณฑ์เพิ่มหลักสูตรวิชาดูหมอ เพราะมีต้นทุนที่ต่ำมาก เมื่อก่อนผมคิดว่าขายหมูปิ้ง ลงทุนน้อยสุดแล้ว แต่หมอดูมีไพ่แค่2สำรับ ลงทุนประมาณ500บาทก็เป็นอาชีพได้แล้ว จึงอยากให้กรมราชทัณฑ์ไปเพิ่มตรงนี้ หัดให้ผู้ต้องขังนั่งสมาธิและอ่านหนังสือโหราศาสตร์ด้วย สุดอาลัย ชุดข้าราชการที่ใส่ช่วยยื้อชีวิตไม่ได้ ดันกฎหมายสมรสเท่าเทียมทางเพศ 5 มกราคม 64 โลกออนไลน์ให้ความสนใจกับผู้ใช้ Facebook ชื่อมิกกี้ เธอเป็นข้าราชการครูและเป็นสาวประเภท 2 ได้เปิดเผยเรื่องราวผ่าน Facebook ของเธอเมื่อวันที่ 29 ตุลาคม 63 ว่า เธอคบกับแฟนมา 5 ปี สร้างบ้านแต่งงานด้วยกัน ชีวิตเหมือนจะมีความสุขมาก แต่เมื่อต้นเดือนสามีตรวจพบมะเร็งตับ คุณหมอบอกว่าเป็นระยะสุดท้าย อยู่ได้แค่ 6-8 เดือน เธอใจสลายมาก จากนั้นน้ำหนักของแฟนเริ่มลดลงอย่างน่าสงสาร จาก 63 ตอนนี้เหลือ 51 ทำทุกวิถีทางที่จะให้มะเร็งมันหาย คุณหมอบอกว่าตอนนี้หมดทางรักษาแล้ว ตอนนี้แผนการรักษาก็คือการประคับประคองให้ผู้ป่วยมีคุณภาพชีวิตในช่วงเวลาสุดท้ายของชีวิต แต่มันพอจะมีทางเป็นไปได้ คือยามุ่งเป้า ซึ่งยาชนิดนี้จะช่วยไม่ให้มะเร็งลุกลามไปมากกว่านี้ และอยู่แบบเชื้อสงบ แต่ราคาของยาคือต้องทานทุกวัน วันละ 4,000 ต่อเดือนคือ 120,000 บาท แต่ถ้าได้สิทธิ์ค่าราชการจ่ายตรง แฟนก็จะได้ยาฟรี โดยที่ไม่ต้องจ่ายเงินแม้แต่บาทเดียว ปัญหาคือ ดิฉันเป็นข้าราชการจริง แต่ไม่สามารถจดทะเบียนสมรสได้ เพราะติดตรงที่เป็นเพศเดียวกัน ในฐานะหัวอกที่รู้ว่า แฟนกำลังจะตาย แต่ยังมีโอกาสยื้อชีวิต แต่เรากลับทำไม่ได้ เพราะโดนตีกรอบจากสังคมว่า เพศเดียวกัน สมรสกันไม่ได้ ทำให้ต้องมานอนดูใจกันแบบที่จะไม่สามารถทำอะไรได้ ทำไมสังคมต้องมาตีกรอบความเป็นคนอยู่แค่นี้ ซึ่งขณะนั้นสามีของเธอยังมีชีวิตและรอรับการรักษา จนกระทั่งวันที่ 31 ธันวาคม 63 สามีของเธอได้เสียชีวิตลง และมีการฌาปนกิจเมื่อวันที่ 3 มกราคม 64 โดยเธอได้โพสต์ภาพเธอสวมใส่ชุดข้าราชการ ยืนข้างรูปถ่ายสามี และระบุว่า วันนี้วันสุดท้ายแล้ว ชุดที่ใส่ช่วยอะไรพี่ไม่ได้เลย โพสต์นี้สร้างความสะเทือนใจให้ชาวเน็ต จนทำให้เรื่องราวของเธอมีสื่อหลายสำนักให้ความสนใจ และช่วยเสนอข่าวเกี่ยวกับประเด็นเรื่องของการสมรสเท่าเทียม และเธอขอเป็นอีกหนึ่งเคสที่เปิดกระแสสมรสเท่าเทียมในสังคม เพราะไม่ใช่แค่เคสของมิกกี้แน่นอนที่ได้รับผลกระทบ แต่ในสังคมเรายังมีอีกหลายคู่รักที่มีความหลากหลายทางเพศที่ได้รับผลกระทบในหลายๆด้านของกฎหมายที่มันไม่รองรับสิทธิ์ของความเป็นมนุษย์ ถึงแม้ว่ามีความพยายามผลักดันกฎหมายสมรสเท่าเทียม เพื่อเปิดทางให้ LGBTQ หรือเพศทางเลือกสามารถแต่งงานกันได้ตามกฎหมาย ได้รับการรับรองและมีสิทธิ์เท่ากับการแต่งงานของชายหญิงทั่วไป แต่ปัจจุบันยังไม่เกิดขึ้นอย่างเป็นรูปธรรม นักร้องลูกทุ่งคว้าอันดับหนึ่งยอดวิว YouTube สูงสุดเกือบแตะพันล้านวิวแซงหน้า Blackpink 2 มกราคม 64 เว็บไซต์ Chart Master เผยข้อมูลศิลปินที่มียอดเข้าชม YouTube มากที่สุดในปี 2020 โดยได้จัด 10 อันดับของแต่ละประเทศ โดยในประเทศไทยอันดับหนึ่งตกเป็นของมนแคนแก่นคูน ศิลปินลูกทุ่งอีสานที่มียอดเข้าชมกว่า 976 ล้านวิว มนแคนแก่นคูนชื่อจริงคือสิบเอกกิติคุณบุญค้ำจุน ชื่อเดิมเพชรพรบุญค้ำจุน เจ้าของฉายาบ่าวเสียงสุดสแนน เป็นคนจังหวัดยโสธร อายุ 47 ปี ซึ่งได้ซึมซับการร้องรำมาจากผู้เป็นพ่อที่เป็นหมอลำกลอนคู่ มนแคนจบการศึกษาชั้นประถมศึกษาจากโรงเรียนบ้านม่วงกาสัง ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจากโรงเรียนเลิงนกทา นั่นเป็นจุดเริ่มต้นในการได้เข้าเป็นนักร้อง เพราะเข้าหาอาจารย์สวนสวรรค์พรทิพย์ อาจารย์สอนวิชาภาษาอังกฤษประจำโรงเรียนบ้านม่วงกาสัง ได้ฝากฝังกับนายวิทูลวงไกร อดีตสสจังหวัดยโสธร สมัยนั้นไปหาเสียงอยู่โรงเรียนบ้านม่วงกาสัง หนึ่งอาทิตย์ให้หลัง สสวิทูลมารับตัวมนแคนไปอยู่กับวงดนตรีของสสวิทูล และสสวิทูลพามนแคนไปลองเทสเสียงที่บริษัทเสียงสยาม ซึ่งผ่านและได้ทำอัลบั้มกับบริษัทเสียงสยามเป็นชุดแรก เพลงดังในตอนนั้นคือ เสียศูนย์เมื่อบุญพเวท ก่อนจะหมดสัญญาและไปทำอัลบั้มใหม่2ชุดกับ RS Promotion โดยใช้ชื่อว่ามานพวงเพชร และในปีพ.ศ.
2537 มนแคนต้องกลับไปเกณฑ์ทหารที่บ้านเกิดอำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรและรับใช้ชาติ2 ปีที่ค่ายบดินทร์เดชาก่อนทิ้งหายอัลบั้มไปหลายปี หลังพ้นจากทหารก็สอบนายสิบต่อได้เป็นทหารและยังติดต่อกับครูสลาคุณวุฒิโดยตลอดจนสอบผ่านการเป็นนักร้องของแกรมมี่และได้มีผลงานชุดแรกของค่ายแกรมมี่ชุดที่ 1 ชื่อยังคอยที่ซอยเดิมในปีพ.ศ. 2548 ปัจจุบันมีผลงานอัลบั้มสังกัดค่ายแกรมมี่โกลด์ในเครือ GMM Grammy และมีชื่อเสียงโด่งดังจากผลงานเพลงยังคอยที่ซอยเดิมยามท้อขอโทรหาสร้างฝันด้วยกันบออายฮักเจ้าเด้อโรงงานปิดคิดฮอดน้องยังฮักคือเก่า ชีวิตเพื่อชาติหัวใจเพื่อเธอฝันอีกครึ่งต้องพึ่งเธอ ตรงนั้นคือหน้าที่ตรงนี้คือหัวใจ อ้ายบอแม่นเขา ให้เขาไปหรือให้อ้ายเจ็บ ซึ่งอันดับที่ 2 จากการจัดยอดวิว YouTube สูงสุดได้แก่วง Blackpink 749 ล้านวิวและอันดับที่ 3 ได้แก่ยังโอม 663 ล้านวิว สำนักงานประกันสังคมจ่ายเงินทดแทนลูกจ้างว่างงานโควิดระลอกใหม่ลงทะเบียนได้แล้ว 4 มกราคม 64 จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ระลอกใหม่โดยรัฐบาลมีคำสั่งปิดสถานที่ที่เป็นสถานประกอบกิจการหลายประเภททำให้เกิดกรณีว่างงานของลูกจ้างหลายรายล่าสุดเพจ Facebook สำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงานได้เผยวิธีการขอรับสิทธิประโยชน์จากการว่างงานเนื่องจากเหตุสุดวิสัยแก่ผู้ประกันตนโดยจะเปิดให้บริการตั้งแต่วันที่ 4 มกราคม 64 เป็นต้นไป วิธีการแจ้งขอรับสิทธิ์ 5 ขั้นตอนโดยให้ลูกจ้างกรอกแบบคำขอรับประโยชน์ทดแทนสปส 2-01/7 แล้วส่งให้นายจ้างพร้อมแนบสำเนาสมุดบัญชีเงินฝากสามารถดาวน์โหลดเอกสารแบบคำขอได้ที่ www.sso.go.th 2. ให้นายจ้างรวบรวมแบบคำขอรับประโยชน์ทดแทนสปส 2-01/7 จากลูกจ้าง 3. ให้นายจ้างบันทึกข้อมูลในระบบ e-service ข้อมูลลูกจ้างตามแบบสปส 2-01/7 หนังสือรับรองการหยุดงานกรณีราชการสั่งปิดกรณีกักตัว นายจ้างที่ใช้ระบบครั้งแรกต้องลงทะเบียนเพื่อใช้ระบบต่อไป 4. ให้นายจ้างนำส่งแบบคำขอรับประโยชน์ทดแทนสปส 2-01/7 ของลูกจ้างที่บันทึกข้อมูลในระบบ e-service ไปที่สำนักงานประกันสังคมในพื้นที่ที่สถานประกอบการตั้งอยู่หรือทางไปรษณีย์ลงทะเบียนภายใน 3 วันทำการนับแต่วันที่บันทึกข้อมูลในระบบ e-service 5. หากข้อมูลถูกต้องทางสำนักงานประกันสังคมจะโอนเงินเข้าบัญชีภายใน 5 วันทำการกรณีเงินไม่เข้าบัญชีให้โทรสายด่วนหมายเลข 2506 นอกจากนี้นายทศพลกฤษวงศ์วิมานเลขาธิการสำนักงานประกันสังคมเน้นย้ำว่าลูกจ้างผู้ประกันตนที่ได้รับสิทธิ์ดังกล่าวจะต้องเป็นกลุ่มที่ไม่สามารถเข้าทำงานและนายจ้างไม่จ่ายค่าจ้างเท่านั้นและจะต้องเป็นลูกจ้างซึ่งเป็นผู้ประกันตนที่มีเงินสมทบครบ 6 เดือนใน 15 เดือนสำหรับสิทธิ์รับเงินการทดแทนกรณีว่างงานดังกล่าวเป็นไปตามกฎกระทรวงการได้รับประโยชน์ทดแทนในกรณีว่างงานเนื่องจากมีเหตุสุดวิสัยอันเกิดจากการระบาดของโรคติดต่ออันตรายตามกฎหมายว่าด้วยโรคติดต่อพ.ศ. 2563 ซึ่งมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 19 ธันวาคม 2563 ผบ.ตร.น้อมรับทำได้ไม่ดีพอเรื่องบ่อนพยานหลักฐานสาวไม่ถึงฝากไปยังผู้อยู่เบื้องหลังให้ระวังตัว 5 มกราคม 64 พลตำรวจเอกสุวัสด์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกล่าวถึงกรณีที่มีการเปิดบ่อนการพนันในหลายพื้นที่จนเกิดการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 ว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติมีนโยบายชัดเจนว่าการพนันรวมถึงอบายมุขทุกประเภทเป็นเรื่องที่ผิดที่ผ่านมาได้กำชับไปหลายครั้งแต่ก็ยังพบว่ามีการฝ่าฝืนกระทำผิดและเจ้าหน้าที่บางคนมีส่วนร่วมก็ต้องชัดเจนในเรื่องนี้ในการกำกับดูแลก็ต้องยอมรับว่าที่ผ่านมาเราอาจไม่ดีพอเท่าที่ประชาชนคาดหวังเราก็น้อมรับและจะพยายามปฏิบัติให้ดีกว่าเดิมตอนนี้ได้มอบหมายให้สำนักงานจเรตำรวจและจากส่วนกลางที่ไม่เปิดเผยลงไปตรวจสอบเรื่องการกำกับดูแลหรือการปฏิบัติงานเกี่ยวกับอบายมุขทุกประเภทว่าพื้นที่ได้ดำเนินการไปตามนโยบายหรือไม่ ถ้าพบว่ามีเจ้าหน้าที่เกี่ยวข้องคงไม่ใช่แค่ย้ายพ้นพื้นที่พอเรื่องเงียบแล้วก็กลับไม่ใช่แบบนั้นแน่นอนล่าสุดได้มอบหมายให้ฝ่ายกฎหมายไปทบทวนคำสั่งตำรวจที่ 234/2548 เรื่องการพิจารณาเจ้าหน้าที่ตำรวจที่บกพร่องในการป้องกันปราบปรามอบายมุขว่าหน่วยงานใดที่มีส่วนรับผิดชอบเช่นตำรวจกองปราบปรามตำรวจท่องเที่ยวหน่วยอื่นๆที่รับผิดชอบในพื้นที่นั้นๆร่วมกับตำรวจพื้นที่ที่มีปัญหาต้องถูกดำเนินการตามระเบียบด้วย ส่วนพื้นที่นครบาลได้กำชับไปแล้วว่าให้ทำยังไงก็ได้ให้ประชาชนอุ่นใจว่าไม่มีบ่อนการพนันแล้วซึ่งได้สั่งการผู้บัญชาการตำรวจนครบาลไปตรวจสอบไม่ว่าจะเป็นแหล่งข่าวใดก็แล้วแต่ให้เปิดให้เห็นว่าแต่ละจุดมีบ่อนการพนันจริงหรือไม่ พร้อมฝากประชาชนแจ้งเบาะแสกับเจ้าหน้าที่ได้ทุกช่องทางหากพบว่าพื้นที่ไหนมีการมั่วสุมเล่นการพนันที่ผ่านมาได้ส่งชุดสืบสวนหาข้อมูลเกี่ยวกับการลักลอบเล่นการพนันโดยมีการรายงานเข้ามาหลายพื้นที่และได้ส่งตำรวจเข้าไปประกบเฝ้าระวัง อย่างไรก็ตาม ยอมรับว่ายังไม่มีพยานหลักฐานเพียงพอในการเอาผิด เพราะที่ผ่านมาการลักลอบเล่นการพนันหรือบ่อนพนัน มักมีการกล่าวอ้างบุคคลตัวละครเจ้าของบ่อน และมีการอ้างชื่อบุคคลสำคัญ นักการเมืองให้การสนับสนุน ในกรณีนี้ตำรวจทราบเท่าที่สื่อมวลชนทราบ แต่บางครั้งการทำงานของตำรวจเมื่อไม่มีพยานหลักฐานก็ไม่สามารถดำเนินคดีได้ แต่ขอฝากไปยังผู้ที่อยู่เบื้องหลังบ่อนพนัน ให้ระวังตัวไว้ หากมีหลักฐานเมื่อใดจะดำเนินคดีทันที ตนได้ให้นโยบายจเรตำรวจไปแล้วว่าต้องเด็ดขาด ยืนยันว่ามีความตั้งใจและต้องทำให้ได้